Welcome the new the Capital to of Russian Pri สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Army X TV ท่านเองนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty ภาค4 ในเรื่องเมื่อดรนบอฟเฟนะครับผมตอนที่แล้วนะครับเราก็ทำภารกิจแรกพักดูโฆษณาการประหารพิเศษน,นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาต่อนะครับผมเราจะไปทําภารกิจช่วยเหลือเพื่อนก็นคือนิคไลนั่นเองนะครับนี่นะครับเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะครับโอเคครับก็ไปกันเลยนะคมีถ่ายทอดสดด้วยนะ เราก็ยังอยู่ครับในกองทัพเอเซียดวนะดิครโเคนะนิคลายคือนี่ิคลายนี่คือเป็นหน่วยซัพพอร์ตนะครับของของเรานะครับผมและตอนนี้เขาก็เขาถูกจับได้นะครับแล้วถูกไปถูกซ้อมทรมานระมานนั้นแล้วกำลังจะไปช่วยนี่คือนิคลายนะครับ โอเคนะวันที่สองตีหนึ่งโอเคสวยเชียโอเคเราจะตามการตันไพไปโอ okay. เราจะเคลียร์ทีละตัว อเคเดี๋ยวเราจะเชียร์ในบ้านต่อโอเคเสรียบร้อยเชียรเทลียวแล้วนะเนี่ยเชียรเราตามเพื่อนไปต่อแล้วเราจะไปเชียร์บ้านชุดบุญ ในเรื่องด่านนี้ไม่มีอะไรครับก็หอไล่เคียนไปเรื่อยๆตอนนี้นะครับเรนาก็ทำเจอศ <Hum> ัตรูนะมีหล <norms> ับอยู <Giul> ่หน mm ึ่งคนน่าจะคุยกันอยู่ข้างในสองคนเกดจะให้เราวางคีโมครับเราตั้งหวังสึกๆหนักสามสองหนึ่งอดใ เสียงปืนเปลี่ยนไปปกติดังติ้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 งอันนี้อันนี้ดังตุ๊ตตุ๊ตตุ๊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 ตก็เปลี่ยนเสียงปืนปาโกโอเคโอเคนะก็เดี๋ยวรอไพสเปิดประตูนี่นะโอเคนะก็มาเจอที่โล่ มีใครอยู่ตรงนั้นไหมมีใครอยู่ตรงนั้นไหมโอเคครับนี่คือกองทัพพันธมิตรเซียนะครับอีกองทัพหนึ่งนะครับเป็นกองทัพที่แบบไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรเท่าไหร่นันะครับเพราะฉะนั้นจะถูกสังหารตลอดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคเราจะตามกองทัพล้วนิวรัสเซียไปนะรู้สึกว่าใจไม่ค่อยได้เลยแคบรบแบบสุบสิปนะโอเคครับ okay. นะเดี๋ยวเราจะไปเป็นมือสไนเปอร์สแปบ,บหนึงเอ็มยี่สิบ <Yeah. S 2> เราจะเปิดเป็นคนแรกเนี่ยโอเคเอาละเราจะเปิดเป็นคนแรกยิ่งไม่ชิงกันโอเคเสียให้เรียบร้อยแล้วควายเดี๋ยวเราจะ ยัอนล้อยังฮะโดนยิงมาจากไหนนี่แหละเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเขาไปยิงเราอยู่ตรงไหนปะโดนสองนัดแล้วเนี่ยเอเครับเคเราจะตามคาร์มอกไปนะ ทำไม่ต้องทำตัวลับๆล่อๆใช้สไนเปอร์ดีกว่า่าจจะสนัดชอบใช้ในตัวนั้นวะมีอะไรยิงก็ยนยิงให้เฉียบๆต้องยิงหวล้วะ คงต้องยิงหัวเท่านั้นแน่เฮ็ดช็อตโอเคละเราจะมาอีกชุดหนึ่งเราจะใช้เอ็มสองสิบสามยิงเลยยิงยิง เราจะมาสปอร์ตฝั่งเราจะมาสปอร์ตทางนี้โอ้โหระบุคิวโอ้ยเฉยๆเด้อบอกให้อยู่เฉยๆบอกให้อยู่เฉยๆอยู่เฉย อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแหน่เพอเอเาเก่งเาโคตรเก่งเลยโอเคลาบเดี๋ยวเราจะรอผมเชย่อลงไป <c oughs> เอาอนไงเนี่ยทำไมตรงสไนเปอร์ มันไม,ไม่อยู่ในแผนเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่บ้านทางทางเหนือโอเคคนระับเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านทางตะวันออกเชียงเหนือไม่ใช่ทางเหนืออะไรสักอย่าง <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวเราจะลุยแบบดับเพื่อนชนกันไปเลยไนปะความรวดเร็วของเกม โอ้ไม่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 โอเคปกติเรายิงได้เลยนะย้อนระเบิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัยไอสัตว์โผล่มาจังโผล่มาจากกำแพงเงี้ยทำได้ด้วยหรือวะ ด,ด้วยด้ดวย,วยโอ้แดงเลยเดียวยังไม่ทันได้ทำอะไรมันดูมีบาัาอะไรสักอย่างโอเคนะเดี๋ยวรอจะจัด,จดการกับบ้านหลังนี้ ในเกสไปซับเบเกอร์ส่วนเราก็จะไล่บุกเนึ่งมึนเมื่อโอเคออเครับเปิดนายวิชั่นเพราะตอนนี้มันก็มืดมากนะอาจา้าตึ๊ดไหน นีโอเคโอเคเดน่ขลายแล้วนะโอเคก็เสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือนิขลายครับ โอเคเราก็จะออกไปนะโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจช่วยเหลือนิคหลายนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในภารกิจต่อไปนะครับโอเคนะครัสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มซับสไกับช่องรำบิดเล็กด้วยนะครับก็ พบกับเกม c อ l l of Duty นะครับได้ในช่องอารีเ็คนะครับผมพบกันในคลิปต,ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ